ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มนะพี่น้องเนาะ ทางช่องตะวันพาโชค Channel เด้อพี่น้องเด้อ ครับพ่อแต้มพามาสรุปเลข ลาวพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็วันศุกร์ที่18ครับวันสุดท้ายของอาทิตย์นี้เนาะพี่น้องเนาะ ครับงวดวันพุธที่16ตุลาคม67ลาวพัฒนาออก180079ครับเลขล่างก็ออก00เนาะพี่น้องเนาะ ครับสุดที่พ่อแต้มสรุปให้งวดที่ผ่านมาพี่น้อง ครับตัวเด่นบอมาเนาะพี่น้องเนาะครับมาตัวรอง0กับ9นะครับเพราะว่า8กับ9เนี่ยคะแนนห่างกันแน่ คะแนนหนึ่งเนาะพี่น้อง <laughs> ครับพ่อแต้มทัระบายสีไปอยู่0กับ9ครับเอามื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับก็มีอยู่12อาจารย์ พี่น้องงวดนี้ เพราะว่าหลายปูเพิ่นบ่ได้ส่งมาให้พ่อแต้ม นะครับเพราะว่างานออกพรรษาปูเพิ่นติดธุระ นะครับเนาะ ครับเอาไปเบิ่งน้ำกันนะพี่น้อง ครับ ครับพ่อแต้มจะเริ่มเลยเด้อพี่น้อง มีของพ่อสวัสดิ์ ของพ่อสวัสดิ์นี่พ่อแต้มบ่ได้ลงคลิปเด้อพี่น้องเด้อ ครับแต่ว่าเอามาสรุปเอา นะครับพ่อสวัสดิ์ให้มาบนล่างวิ่งรูด4กับ7เน้นที่4พี่น้อง4กับ7ครับ หาส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อโอ้เน้นอยู่5ตัวพี่น้อง1 4 7 4 8 4 9 4 0 4ครับตัวเน้นเนาะพี่น้องเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อสวัสดิ์เนาะพี่น้องเนาะคอยเข่าคอยแตกปังๆ อย่าลืมนะพี่น้องเด้อทุกๆอาจารย์อย่าลืมกลับตัวไว้นำมักสอบตัวใดเนาะพี่น้องเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์เขมราช อันนี้พ่อแต้มก็บ่ได้ลงคลิปพี่น้องเอามาสรุปเอา ครับเลขติดบนล่าง4 5 6เน้นที่6พี่น้อง ครับเน้นที่6เนาะพี่น้องเนาะ พ่อแต้มเสียวตัวเน้นนะพี่น้อง นะครับ4 5 6เน้นที่6ครับ1 6 4 6ได้พี่น้องเด้อ28 98กับเบิ่งไว้เนาะพี่น้องเนาะเลขบ่หลายหาง นะครับ แคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์เขมราชเนาะพี่น้องเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ เซียนขาดปัดจ้ะพี่น้อง เซียนขาดปัดบนล่างวิ่งรูด6ตัวเดียวพี่น้อง6ตัวเดียว ครับ เอาส่วนจับคู่พี่น้อง ครับเน้นที่96 06 86เนาะพี่น้องเนาะ เอามักชอบตัวใดก็อย่าลืมได้พี่น้องเด้อกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับควายเข่าควายแตกปังๆเด้องวดนี้พี่น้อง FC จะได้สกๆมันๆกันนะครับ แคปหน้าจอครับผม ครับโปรแกรมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนขาดปัดนะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูกูแก้วเด้อพี่น้องเด้อ ครับปูกูแก้วบนล่างวิ่งรูด0ตัวเดียวพี่น้อง0ตัวเดียว ครับ ครับปูเนี่ยในที่06 09ได้อพี่น้องเด้อ07 08เท่ากับพิจารณามึงเอานะพี่น้องเนาะ906เลข3ตัว นะครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ครับประจำขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆเนาะครับเนาะปูกูแก้วนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อช่างคมนะพี่น้องเด้อ ครับพ่อช่างคมงวดที่ผ่านมาเลขวิ่งเข่าทั้งบนทั้งล่างนะพี่น้อง ครับงวดนี้พ่อเพิ่นให้มาบนล่างวิ่งรูด7กับ8เน้นที่8ได้พี่น้อง7กับ8 7 8นะครับ เอาส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเด้อ82 83ครับตัวที่บนเน้นเข้ามาเข้ากับพิจารณาเมืองเอาเนาะพี่น้องเนาะ ครับที่สำคัญก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ ครับส่วนเลข3ตัวกับ8 5 8 2นะครับเนาะตัวเน้นนะครับ เอาควายเข่าควายแตกปังๆเนาะพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อช่างคมเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อแหล่นอนนานะพี่น้อง พ่อแหล่นอนนาบนล่างวิ่งรูด4กับ9พี่น้อง4กับ9 4 9นะครับ ครับส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเด้อ3 7 4 7 5 3เนาะครับเนาะพอแหล่ นะครับเอาอย่าลืมพี่น้องมักสอบตัวในห้องก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับ แคปหน้าจอครับผม ครับพ่อเตรียมก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อแหล่นอนนาเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองหานพี่น้อง ครับเซียนหนองหาน บนล่างวิ่งรูด6กับ5ได้พี่น้อง6กับ5 5 6นะครับ ครับส่วนจับคู่ตัวเด่นเนี่ยพี่น้องเด้อ เด่น60 64 65นะครับเนาะ ครับส่วนตัวกันตัวร่องเฮากับเบิ่งไว้นำพี่น้อง66 55กันเบิ้ลกันเป่า นะครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ครับประเตรียมก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองหานเนาะครับเนาะคอยเข่าคอยแตกปังๆนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหยวนพี่น้อง เซียนหยวนงวดที่ผ่านมากับเข่า00นะพี่น้องเด้อ นะครับงวดนี้พันในมาบนล่างวิ่งรูด0กับ8งวดที่ผ่านมากับ0กับ7มาทั้งบนทั้งล่างพี่น้องงวดนี้0กับ8 0กับ8ครับ0กับ8เอาพี่น้องส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเด้อ07 86 67กับ11นำพี่น้องมี11เก่าๆนะครับเด้อเลขเป่า ครับเบิ่งไว้นะพี่น้องเนาะ เอาแคปหน้าจอครับผม ครับประเตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหยวนเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนชัยวานนะพี่น้องเด้อ ครับเซียนชัยวานกะงวดก่อนก็เรียกมานำกัน79นะครับงวดนี้ให้มาบนล่างวิ่งรูด8กับ9พี่น้อง8กับ9 8 9นะครับ เอาส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อเน้นที่82 83 92 93ครับตัวกันกับ72 73เนาะพี่น้องเนาะเซียนชัยวาน คือสิบมานำกันอีกเนาะพี่น้องงวดนี้ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับโปรแกรมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนชัยวานเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนคนริมทางพี่น้อง ครับเซียนคนริมทางบนล่างวิ่งรูด1กับ2พี่น้อง1กับ2 1 2นะครับ ครับชุดเน้นนะพี่น้อง71 72 81 82 91 92เนาะพี่น้องเนาะ ครับเอามักตัวใดกับพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะที่สำคัญก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับ แคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนคนริมทางเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองคายเด้อพี่น้อง ครับเซียนหนองคายกะบนล่างวิ่งรูด7กับ8พี่น้อง7กับ8ครับ ส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อเน้นที่81 82 71 72ครับ83 73กัน61 62นะพี่น้องเนาะ ครับคอยเข่าคอยแตกเด้องวดนี้ปังๆพี่น้อง FC จะได้สุขๆมันๆเนาะพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผมสุดท้ายท้ายสุดเด้อพี่น้องเด้อคือของพ่อแต้มเนาะครับเนาะ ครับของพ่อแต้มก็ บนล่างวิ่งรูด9กับ0พี่น้อง9กับ0 9 0นะครับ ครับพี่น้อง03 04 05 93 94 95เนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มเน้น03 04 93 94ครับผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยได้พี่น้องเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ หลัก8ขมักขจับเอาเด้อพี่น้องเด้อ83 84 85นะครับ เอาพ่อแต้มพานับคะแนนนำกันบัดนี้พี่น้อง ครับ0เนาะพี่น้องเนาะ0มี3คะแนน1มี1คะแนน2มี1คะแนน3ไม่มีคะแนน4มี2คะแนน5มี1คะแนน6มี3คะแนน7มี3คะแนน8มี4คะแนน9มี3คะแนนพี่น้อง8อีกแล้วพี่น้อง คะแนนกับสูสีกันนะพี่น้องเด้อเบิ่งเอาเด้อพอเตรียมก็สิเอาตามนี่แหละตามคะแนนนี่เนาะพี่น้องเนาะ8 4คะแนนนะครับ ครับ ส่วนตัวร่องพี่น้องก็เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อพอเตรียมเอาตัวเดียวนี่ละ นะครับเนาะ ตัวร่องกับ3คะแนนกับ0 6คะแนนโอน6ก็มี3คะแนน7ก็มี3คะแนน9ก็มี3คะแนน นะครับ ขันเสียวมาเป็นตัวร่องก็กี่หลายตัวคนเนาะพี่น้องเนาะ0 6 7 9นะครับ อ๋อถือกระถือเนาะพี่น้องเนาะหลุดกระหลุด8ตัวเดียวนี่ละ ครับ ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ พี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อบัดพี่น้อง ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะตามนี้ละ8นี่ละ4คะแนน ครับซุมนี้ก็3คะแนน0กับ3คะแนนเนาะพี่น้องเนาะ มักจังได้ก็จับเอาในนี้ก็ได้พี่น้อง หาผิดพลาดประการใดพอเตรียมกราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ครับสายวิ่งสายหลุดพอเตรียมก็อวยพรคอยเข่าคอยแตก ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โศกๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พอเตรียมน้ำแดงนะครับเนาะ ทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเนาะพี่น้องเนาะเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้องขอให้ทุกคน สุขๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม